สวัสดีครับท่านผู้ชม รับชมเราก็มาอยู่ในคลองครับ คลองใหญ่ครับ นี่ครับเราก็มาอยู่ในคลองกันอีกแล้วครับรับชม สารก็นู่นครับ ขึ้นพาดกต้นไม้ไปเลยครับ ต้นไม้เยอะครับคลองนี้ นู่นครับ มารับชมกันครับ ว่าจะนี้เราจะได้สักกี่ลูก เดี๋ยวพอไปแกงปลาช่อนกินไหมเย็นนี้ เราก็มารับชมกันท่านผู้ชม โอ้น้ำไหลปรี๊ดเลยครับ แล้วเราจะเก็บได้ไหม ก็มารับชมกันครับ เดี๋ยวพอแกงปลาช่อนเย็นนี้ไหมครับ เอาไปแกงปลาช่อนครับแหม่ ใส่มะเขือเปาะหน่อยแล้วมีมะเขือพวงก็ใส่มะเขือพวงครับ แกงครับแหม่ กะทิ มัน เอาปลาช่อนไปทอดให้สุกก่อนนะครับให้กรอบๆหน่อย แล้วก็ เอาไปแกง รสชาติมันจะอร่อยมาก คุณผู้ชมก็ลองดูครับ ดูที่จะได้สักกี่ลูกครับได้มา1ลูกแล้วครับ พอแกงไหม2ลูกแล้วครับ3ลูกแล้วครับ3ลูกเงียบกริบเลยครับท่านผู้ชม มารู้นี่ครับ4ลูกแล้วครับ5ลูกแล้วครับแหม หนำนี่กระจาย6ลูกแล้วครับ7ลูกแล้วครับ8แล้วครับ9แล้วครับ9ลูกแล้วครับมันแน่ๆครับ10ครับ10ลูกครับท่านผู้ชม แกงคั่วพอเลยครับ อ้าวมีเรือพันเรือลงไปเก็บแล้วครับมีเรือครับแม่ มีเรือเก็บพร้อมครับ ได้ไหมไม่ได้ ข้างหลังอะ ไม่มีเลย โอ้ยน้อยลงมา ลงไปไม่เอา น้อยเกินไป ไม่พอกำลัง แต่เรือก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ ผ่าต้นไม้ลงมาเลยครับ ค่อยๆเลื้อยลงมาครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาเรื่อยๆครับกลับสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ สวัสดีกันครับ ครับเรือก็พายเก็บอยู่นะครับพอแกงคั่วครับเย็นนี้แกงคั่วปลาช่อน สวัสดีครับ